ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ บึงกาฬนั้นได้รับลมพัดโกรกมาสองวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้ามาก็สงบนิ่งแล้วนะครับ เราก็มาเช็คสภาพใบของทุเรียนหลังจากที่ถูกลมพัดโกรกตลอด สองวันที่ผ่านมา รุ่งเช้าวันนี้ก็ลมสงบมาตั้งแต่ตอนประมาณหนึ่ง หนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็กลางคืนจนมาถึงขณะนี้ครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นทุเรียนพันหมอนทองอายุเจ็ดปีนะครับก็เป็นช่วงที่เรากำลังเริ่มที่จะหยุดน้ำเพื่อที่จะ กระตุ้นการเอาดอกนะครับเราหยุดน้ำมาได้สองวันแล้วนะครับสภาพดินขณะนี้แห้งมากเลยนะครับหลังจากที่ลมพัดสองวันที่ผ่านมา นี่คือกระบวนการในการที่เราที่อาจจะเริ่มหยุดน้ำเพื่อเอาดอกเราก็มาเช็คสภาพใบ ใบตอนนี้ตอนเช้าเช้าขณะนี้ก็ถือว่าอยู่ในลักษณะสลดลงมาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังจะไม่ให้น้ำเราจะหยุดน้ำอีกวันนี้หนึ่งวันรวมแล้วก็จะเป็นสามวันวันพรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มพรมพรมน้ำ หลังจากที่เขาได้รับลมมาสองวันรวมทั้งอากาศหนาวเย็นของวันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งเร้าหนึ่งนะครับที่ เป็นสิ่งเร้าที่สำคัญเรื่องของอากาศหนาวนะครับคือความแห้งแล้งมีแล้วคือเรามีการหยุดน้ำแล้วก็ความ สะสมอาหารของเขาเราก็สะสมมาตั้งแต่หกเดือนที่ผ่านมาเหลือเพียงอากาศหนาวครับ อากาศหนาวก็น่าจะเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้แล้วครับตอนเช้าแม้ว่าจะหนาวไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งเร้าหนึ่ง ที่จะเป็นตัวที่จะ ส่งเสริมกระบวนการออกดอกของทุเรียนต้นนี้เราก็จะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับมาเช็คดูสภาพใบแล้วก็เช็คดูสภาพใต้ท้องกิ่งสภาพแล้วก็ดินนะครับ สภาพใต้ท้องกิ่งนะครับตอนนี้ก็ยังคง นิ่งอยู่นะครับยังไม่เห็นตุ่มตาดอก มันจะมีบางจุดเท่านั้นนะครับ ที่คล้ายๆกับ นูนๆออกมาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ก็คือสภาพการสะสมอาหารภายในกิ่ง น่าน่าพอใจแล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นสภาพ การฟอร์มตาดอกแค่นั้นเองเราจะรอรอดูประมาณสัก หกวันข้างหน้าหรือเจ็ดวันข้างหน้า ว่าฟอร์มตาดอกของเขาจะจะมีออกมาให้เราเห็นหรือไม่นะครับ นี่เราก็ดูตามนี้นะครับช่วงนี้เราขยันพ่น ปัจจัยในการป้องกันเชื้อ ขออภัยครับป้องกันพวกเพลี้ยต่างๆที่จะมาอาศัยอยู่ตามใต้ท้องกิ่งเนี่ยนะครับถ้าหากว่าตุ่มตาดอกเขาออกมาเนี่ยถ้าหากว่ามีเพลี้ยอยู่แถวๆนี้ เพลี้ยนี้ก็อาจจะมาดูดกินน้ำเลี้ยง ตรงบริเวณตุ่มตาดอกได้นะครับ เราก็พ่นได้นะครับ ส่วนใครที่จะพ่นปัจจัยในการที่จะ กระตุ้นการออกดอกก็สามารถทำได้นะครับ เราก็พยายามที่จะดูเช็คนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำเนี่ยใต้ดินเนี่ยกักให้ถูกจังหวะ โอกาสนะครับ เรามาลุ้นกันต่อไป โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ